เป็นไงพี่น้องเบิ่งความดกของเขา พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ นี่เบิ่ง ดกบ่ดกเบิ่งเอาครับ เนี่ย บักถั่วฝักยาวยังบ่ได้เคิ่งมันเลยนะครับ ความดกผมสิบอกให้ แล้วก็เก็บได้เป็นเดือนนะครับ เนี่ย เก็บดอกโดนนะครับ จนหน่วยมันกินนะครับ จนหน่วยมันสั่นนะครับ เนี่ย เก็บจนหน่วยมันสั่นนะครับ ปื๊ด พี่น้องเคยเห็นคือผมบ่ครับ เกิดมา บักถั่วพันธุ์ดก เป็นบักถั่วพันธุ์พื้นบ้านที่มันโคตรพ่อโคตรแม่ดกอีหลีนะครับ นี่เบิ่งเอาเลยครับ เฮ้ย จ๋าๆกันไปเลย ไปเทละแถว เทละแถว แล้วก็กองไว้นะพี่น้องเบิ่ง มีในบ่ล่ะป้า มีแต่บ่หลายครับ ทุนลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับ มื้อนี้ก็มาสวัสดีกันอยู่แปลงบักถั่วพุ้มนะครับ พันธุ์ขาวกรอบของป้าสายฝนเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่แปลงที่ 2 รุ่นที่ 2 นะครับ รุ่นที่แล้วนะครับ วายไปแล้วนะครับเด้อ นั่น วายไปแล้ว แต่ว่าก็ยังคงออกดอกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะเบิ่งที่ว่ามันวายไปแล้วนะครับ มันหลายเดือนแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังออกดอกมาให้เพิ่นคือเก่านะครับ ก็พอได้เล็มได้กินอยู่ แต่ว่าอันนี้รุ่นที่รุ่นน้อยรุ่นที่แล้วนะครับ นี่เบิ่ง เบิ่งมันดกบ่ดกพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ นี่ครับ นี่ เพิ่นกำลังมาเก็บไปให้แม่ค้านะครับ นี่ ดกแฮงนะครับ บักถั่วพุ้มพันธุ์ขาวนะครับ เบิ่งเอาโลดพี่น้องนี่ อันนี้คือปลูกนะครับ บาง นี่นะครับ ได้ๆเด้อครับเด้อ นี่ มีแต่หน่วยงามๆ แล้วก็ดกพร้อมนะครับ ดกคักดกแน่อีหลีนะครับ เพีย เก็บได้จักมัดละปะ ปื๊ด มันดกคักดกแน่อีหลีเด้ เบิ่ง ดกส่ำรุ่นที่แล้วเลยพี่น้องเบิ่ง เลี้ยวไปนั่นบ่แม่นหยังเด้ครับ หน่วยมันกากสากเลยครับนั่น นี่เบิ่งเด้อ เบิ่งการจับดอกจับหน่วยของเขาเด้อครับเด้อนี่ ปื๊ดโธ่ ดกคักดกแน่ แถวยาวเติบเด้อครับเด้อนี่ ยาวเติบ มื้อนี้เก็บไปป้านี่ มื้อป้าสายฝน เก็บไปขายเมื่อวานนี่ติ ปื๊ด เบิ่งหน่วย กินได้บ่ครับ เบิ่งนะครับ อันนี้ศอกหนึ่งนะครับเด้อนี่ หน่วยนี่ศอกหนึ่งคักๆนี่ นี่นะครับ มีอยู่จักแถวปะ ป๊าด มันดกคักดกแน่อีหลีเด้อครับ มันบ่แม่นดกธรรมดาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ป้าสายฝนแล้วก็มาเก็บตั้งแต่จักโมงป้าสายฝน ฮะ 5-6 โมง นะครับ ร่องนี่เก็บไปป้านี่ เก็บมื้อนี่ เพียเพิ่นเก็บวางไว้นะครับ เพีย มื้อวานได้จักโล นี่ครับ มีแต่อันงามๆนะครับเด้อ นี่
40 โลจ้า
มื้อวานได้ 40 โล โลจักบาท
โลละส่ง 30 บาท
เดี๋ยวนี้โล 30 บาท เอ้า แปลงนั้นมันก็ยังออกดอกอยู่เด้ป้านะ
ออกอยู่
เบิ่ง ให้พี่น้องเฮาเบิ่งดู ป๊าดโธ่ มัดเท่าไหร่นี่ป้า โลหนึ่งบ่นี่ ฮะ
ประมาณ 7 ขีด
7 ขีด 7 ขีด 20 กว่าบาทแล้วตัวนั้น ป๊าด มื้อวานได้ 40 โลเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ได้จักโลแล้วมื้อนี้
นี่ทันได้ กำลังเก็บอยู่นี่
เป็นบักถั่วบ้าหน่วยนะครับ บ่แม่นบ้าใบนะครับนี่ ปื๊ดโธ่ นี่ครับ สุดยอด มัดไว้จังซี่ติ
ส่งตลาด
ส่งตลาด ข้างล่างก็มีอีกติบักหน่วยมัน เอาขึ้นรถไว้ไป เพิ่งบ่ทันได้เอาขึ้นรถ นี่ครับ ดกคักดกแน่ ดกเป็นตาหน่าย ความดกของเขาก็ยังคงที่นะครับ จากรุ่นที่แล้วมารุ่นนี้ พู้นนะครับ นี่เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ดกอีหลี กินก็แซ่บนะครับ กรอบกรอบ เดี๋ยวกินให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ มันกรอบอีหลีครับนี่ ป้าสายฝน กินให้พี่น้องเขาเบิ่งดูเจ้า มันกรอบนะครับ กรอบแล้วก็หวาน หวานพร้อมนะครับ เป็นพันธุ์สีขาวนะครับเด้อนี่ บ่มีในท้องตลาดนะครับนี่
เด้อพี่น้อง ทั้งกรอบทั้งหวานเด้อจ้ะ
กินให้พี่น้องเขาเบิ่งดูเจ้า
ดูความทนทาน
ผู้ปลูกอะ
อันนี้ฝนเพิ่งสิลงใส่แล้วจ้ะนี่ มันแล้งมาหั่น เจ็บหัวรอดแล้วบ่รอด บักแตงตายเบิดแล้ว ทนแต่บักถั่วนี่จ้ะนี่
บักถั่วทนแล้งกันบ่นี่
จ้า บักถั่วทนแล้ง
ว่าหั่นแล้งเติบบ่
จ้า ฝนเพิ่งสิตกใส่ตั้งแต่ปลูกนี่ ฝนเพิ่งสิตกใส่นี่
เขาบ่ตาย
ก็บ่ตาย
แต่ว่าบักแตงตายเบิด บักถั่วทนแล้ง ป๊าด ทนแล้งพร้อม กินให้พี่น้องเขาเบิ่งคำใหญ่ๆดูเจ้า
อันนี้ทนทานกว่าทุกพันธุ์เด้อจ้ะนี่ กรอบพร้อม
แม่ค้าในตลาดสั่งจักโลมื้อนี้ นี่บ่มีจำกัด
บ่มีจำกัด
มื้อวาน 40 โล
ถั่วบ่พอ
กินกล่อมมาแล้ว
ถั่วบ่พอลูกค้าเลยจ้ะนี่
บักถั่วบ่พอลูกค้าพี่น้องเอ้ย มื้อวานกินกล่อมมาแล้ว 40 โลว่าซั่น มื้อนี้เอาจักโล
มื้อนี้อยู่ประมาณ 30 40 เนาะ
30 40 โล โลละ 30 บาทพี่น้อง โลละก็ได้ กรอบแฮง ใส่ลาบเทาก็แซ่บพี่น้อง หั่นใส่ลาบเทา หั่นใส่ขนมเส้น ผัดก็ได้ ลวกก็ได้นะครับเนี่ย เนี่ย กินดิบก็ได้ กินกับป่นก็แซ่บ หน่วยก็ยาว เก็บก็ได้โดน โอ้ย บ่แล้วก็ได้ เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาถ่ายเบิ่งนะครับ ดกบ่ดกพี่น้องเบิ่งเอา ดกอีหลีเด้ ตระการตางานสร้าง เบิ่งนะ เก็บได้บ่แม่นบักคักหรือป้าสายฝนนี่นะ มันมีแต่หน่วยอีหลีเด้ เบิ่งพี่น้อง มันมีแต่หน่วยอีหลี ปื๊ด เดี๋ยว
เป็นเดือนครับพี่น้อง
เก็บได้เป็นเดือน มันบ้าหน่วยนะครับ เบิ่ง หน่วยน้อยๆกำลังออกมาอีก เบิ่ง เต็มอยู่ เบิ่ง นะพี่น้อง บ่ตกอยู่นะลูกจักต้น
มันบ่ตกแล้ว ฝนเพิ่งตก ลงใส่นี่
เบิ่ง แฮงถืกฝนแฮงงามบัดทีนี้
มันตายเบิดแล้ว เหลือแต่บักถั่ว
ทนแล้ง ทนฝน
ทนแล้ง ทนฝนนี่
ทนน้ำ
ตกขึ้นมา ฝนขึ้นมาอีก หกมื้อเรียงกันนี่พี่น้องนี่
ว่าหั่นเนี่ย ฝนตกอะ ก็ยังทนน้ำ แต่นี่ตกอยู่นะลูก อันนี้ฮอยเก็บไปแต่เหิงป้านี่ อันนี้สิเฮาเก็บ ปื๊ด อันนี้เพิ่นเก็บไป แต่ว่ามันออกดอกมาอีกนะครับเนี่ย ฝั่งทางนั้นเป็นรุ่นที่แล้ว แต่ว่ามันออกดอกอยู่คือเก่าเด้อครับเด้อ รุ่นนั้น เป็นไงพี่น้อง ดกบ่ดกเบิ่งเอา เป็นไงพี่น้องเบิ่ง เบิ่งความดกของเขา พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ นี่เบิ่ง ดกบ่ดกเบิ่งเอาครับ เนี่ย บักถั่วฝักยาวยังบ่ได้เคิ่งมันเลยนะครับ ความดกผมสิบอกให้ แล้วก็เก็บได้เป็นเดือนนะครับ เนี่ย เก็บดอกโดนนะครับ จนหน่วยมันกินนะครับ จนหน่วยมันสั่นนะครับ เนี่ย เก็บจนหน่วยมันสั่นนะครับ ปื๊ด พี่น้องเคยเห็นคือผมบ่ครับ เกิดมา บักถั่วพันธุ์ดก เป็นบักถั่วพันธุ์พื้นบ้านที่มันโคตรพ่อโคตรแม่ดกอีหลีนะครับ นี่เบิ่งเอาเลยครับ เฮ้ย จ๋าๆกันไปเลยนี่เบิ่ง นะ มันบ่แม่นว่าธรรมดาเด้ครับ มันตาสะออนนะ บอกยังไง นี่ ปื๊ด อันนี้เพิ่นเก็บส่งแม่ค้าในตลาดเด้อครับเด้อ นี่ คือปลูกรุ่นต่อไปมีไปป้านี่ มีจักแถว สามแถว เบิ่งเอาพี่น้อง รุ่นนี้มีจักแถว มีเจ็ดแถว พี่เดปื๊ด สิเก็บแล้วง่ายเด้อนะ เพิ่นกำลังสิเก็บเด้อครับเด้อนี่ ช่วงนี้ผู้ใดสิเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ เพราะเพิ่นเก็บส่งตลาดก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่ามีดแรกบ่ทันเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ มีดแรก เพิ่นสิเอาอันให้แม่ค้าก่อนนะครับ เนี่ย เอิด มีแต่ บ่แล้ว เพีย ลูกสวยๆนะครับ เก็บบ่แล้วง่ายดอก แดดก็ฮ้อนแล้วปะนี่ ไม่ธรรมดานะครับ ดกอีหลี ฝั่งพุ้นก็มีนะครับ ร่องนั้น แล้วหุ่นน้อยกำลังปลูกใหม่อีกนะครับ แต่ว่าหุ่นน้อยต้องบำรุงอีกจักหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนมันทับแฮงนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็มี แต่ว่าฮอยป้าสายฝนเราเก็บแล้วนะครับนี่ ฮอยเราเก็บแล้ว นี่ครับพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดค้างยาก บ่ต้องเฮ็ดค้างยากเลยนะครับ นี่ โลละ 30 บาทคือกันล่ะนี่ ส่งแม่ค้าตลาดนะครับ นี่มาพ้อเพลี้ยพอดีนะครับ นี่เด้อเพลี้ย เพลี้ยนี่เป็นเพลี้ยตัวนี้นะครับเด้อ นี่ นี่ตัวนี้ เราต้องรักษาให้ได้นะครับ เป็นเพลี้ยน้ำตาลนะครับ เดี๋ยว หน่วยนะ อื้อหือ อวบแล้ว อันใดอวบจ่งไว้เอาแนวนะครับเด้อ อันใดเก็บบ่ทันเฮาจ่งเอาแนว เฮ็ดสามสะอยู่ เบิ่งเอาโลด อันนี้เป็นภาพจริงเสียงจริงนะครับ ต้นสดๆนะครับ <laughs> บ่ได้ใส่เอฟเฟกต์หยังทั้งสิ้นนะครับ นี่คือความดกของเขา เบิ่งเอาโลด มื้อนี้เราเก็บแล้วง่ายบ่บุนี่ อีหลีเด้อพี่น้องเบิ่ง มันเก็บบ่แล้วง่ายดอก เบิ่งแล้วนี่ เบิ่ง ต้นพุ่มละมัดเนาะนี่นะ พุ่มละมัดนะครับ พุ่มละมัด เรียงกันใส่ลายอยู่ ไปเห็นบ่พี่น้อง ถั่วพุ่มเรา เราเก็บกองไว้แต่มื้อเช้านะครับ ต้องมาแต่ตี 5 พอดีป้า พุ้นทางพุ้นอีกนะครับ พุ้น <coughs> มันกำลังค่อยๆ ใหญ่มาให้เฮาเรื่อยๆนะครับ ขี้ดินหยังก็ปลูกได้เด้อครับเด้อ บักถั่วพุ่มพันธุ์นี่ พุ้นเต็มอยู่ นี่ครับ เป็นพันธุ์ที่ว่าหายากแล้วนะครับ ไม่มีขายในท้องตลาดนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ หายากมากแล้วนะครับ ตัวนี้ เห็นบ่ครับ เพิ่นเก็บกองไว้นะครับ มื้อนี้เพิ่นจะเอาจัก 30-40 โลนี่แหละ เพีย นี่นะพี่น้องเบิ่ง อันนี้อีกแถวหนึ่งนะครับนี่ เบิ่ง แต่โซนเดียวนี่ก็บ่น้อยแล้วนี่ เบิ่ง เป็นกะต่าแล้วแต่โซนเดียวนี่ ลูกก็ขาวนะครับ พันธุ์ขาวกรอบ เนี่ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเอาโลดครับพี่น้อง ไม่ใช่ภาพตัดต่อนะครับ อันนี้คือภาพจริงเลยนะครับนี่ มันดกแฮงนะครับ เนี่ย กำลังจับดอกอยู่ก็มี กำลังเป็นหน่วยน้อยอยู่ก็มีนะครับ เบิ่ง แซ่บบ่ต่างกันกับบักถั่วค้างเลยนะครับ หมู่นี้บ่ทันได้แก่ปานใดนะครับ เห็นบ่ บ่ทันได้หน่วยตรงปานใด เบิ่งนะ มีแต่หน่วยเด้อครับ เดี๋ยวไปนั่น เดี๋ยวเอาไว้ในกระเป๋าก่อนครับ หมู่เก็บ นี่ เสี่ยง เสี่ยง หน่วยงามๆนะครับ ไปได้ฝนเอาไปขายบ้านโนนกลางเทื่อไปนี่ คือว่าไปขายบ้านเฮาเนี่ย บู๊ย เต็งคนแต่เนาะบัดนี้เนาะ ขายบ่ได้ครับ ตามหมู่บ้าน ส่งตลาดบ่ทัน โอ้ย เว้าตะงึดคักแต่เนาะบัดนี้เนาะ มันสิบ่ส่งทันได้จั่งใด บักถั่วมันแซ่บเนาะ อีหลีเด้พี่น้อง มันดกคักดกแน่อีหลีเด้ เดี๋ยว แต่ส่งตลาดก็บ่ทันเนาะ เบิ่งส่ำนี้เอาโลด ถั่วที่ไปขายตามหมู่บ้านน่ะ พ่อค้าแม่ค้าอยู่ในตลาดก็ด่าซั่นแหละ เนี่ยพี่น้อง เป็นบักถั่วพุ้ม พันธุ์โคตรดก ดกอีหลี มื้อนี้ลาวสิเอา 30 โลว่าซั่น ให้จักโลหน่อยเด้อมื้อนี้ ให้บ่ให้ก็เก็บเอาแล้วล่ะ นี่ นี่ครับ โคตรดกนะครับ โคตรดกอีหลี เนี่ยปลูกครั้งเดียวนะครับ เก็บเมล็ดพันธุ์ได้เบิดปีอย่างสะอาด ปลูกฮอดลูกฮอดหลานฮอดเหลนฮอดหลอนเลยนะครับนี่ นี่ มันบ่มีขายในท้องตลาดนะครับ บักถั่วพันธุ์นี่ หลายๆคนนะครับ เคยมีแต่ว่าทิ้งแนวไปแล้ว บ่เก็บรักษานะครับ ตัวนี้นะครับ หลายๆคนนะครับ บ่เก็บรักษาเมล็ดพันธุ์นะครับ นี่ ผู้ใดอยากสั่งเมล็ดพันธุ์ก็มีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปสั่งในเพจสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็บ่ได้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ไว้ดอก แต่ว่านี่แหละครับ ก็เอาใส่หมู่นี่แหละ ก็ทยอยส่งให้นะครับ บ่แม่นว่าได้ส่งเลยเด้ ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับ เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ไว้ เพราะว่าเฮาก็ปลูกขายนะครับ ปลูกขายหน่วยนำ ปลูกขายในก็ในหมู่มันแก่นะครับ หมู่มันนั่นที่ว่าเฮาเนี่ย จ่งไว้ หรือว่าเก็บบ่ทันนะครับ แล้วมันก็กว่ามันสิแก่นะครับ กว่าเฮาสิตากแดด กว่าสิตากแห้งนะครับ พี่น้องเด้อ เนี่ย เพราะมันเป็นเมล็ดพันธุ์ชุดนี้เลยล่ะ ชุดสดๆเลยนะครับ ที่ว่าถ้าพี่น้องเอาไป มันบ่ได้ว่าเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับ เนี่ย คือเอาจากพวกนี้เลยนะครับ เป็นเมล็ดพันธุ์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ย เมล็ดพันธุ์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ย เฮาเก็บเอาจากนี่ละ หม่องที่เพิ่นปลูกเลยนะครับ แล้วก็ได้พันธุ์สดพร้อมนะครับ งอกนะครับ งอกแทบทุกหลุมนะครับ บ่ได้งอกเฉพาะหลุมที่บ่ได้ปลูกเท่านั้นนะครับ นี่ เปอร์เซ็นต์การงอกนะครับเด้อ งอกแทบทุกหลุมนะครับ เอาเฮ็ดจั่งใด๋เก็บแล้วนะ ลูกสาวไปไสเบิด คือป้า ก็คือมาเงิดลูกสาวตื่นไปนี่
บ่
เป็นแต่ซังคักแท้บัดทีนี้ ฮะ
ลูกสาวก็มาพักผ่อนหน่อยมาเก็บ
เอ้ย แม่เฮ็ดงานงอกๆงอกๆอยู่ แต่ของนอนบ่ทันตื่นบ่ได้แม่ งึดหลายวะ บักถั่วหลายปานนี้นะ มันต้องเกณฑ์ลูกสาวมาแล้ว เบิ่งพี่น้อง มันบ่น้อยเด้นี่นะ
สาวกำลังขังตัว
เก็บไปเทื่อละแถว เทื่อละแถว แล้วก็กองไว้นะพี่น้องเบิ่ง มีในบ่ล่ะป้า มีแต่บ่หลาย
มีบ่หลาย
เอาหมู่นี่ล่ะให้เขาเจ้าเพิ่นอยากได้
แล้วหมู่นั้นก็สดๆคือกันนั่นล่ะ
นี่ ตะกี้ผมก็เก็บจั่งป้านี่แหละครับ แต่ว่าให้ป้ามาเอาแนวแล้วก็ปลูกขายนะครับ เป็นไดรายได้ต่อวันดีบ่ คือป้า ดีไหม
ดี
มื้อวานได้จักบาทมื้อวาน
มื้อวาน 30 โลก็เท่าใด เก้าบ่
โลละ 30 บาทแม่นเด้อ
30 บาท เออ 30 30 900
ครับ ได้ 900 มื้อนี้เอาอีกจักร้อย
มื้อนี้ก็สิอยู่ประมาณ 50 โลแล้วนี่ เก็บ 50 โลพอ
เจ้าเอา 50 โล
เออ
ป๊าด <laughs> บ่อยากพากเลยพี่น้องเอ้ย เอา 50 โลก็พอว่าซั่น มันหลายกว่า 50 พู้นแหล้วอยู่นี่นะ
เก็บไม้มื้อหลังอีกแล้ว
โอ้ย เก็บเป็นกินสวนก่อน หมู่ใดแก่ๆ พี่น้องเฮาสิได้แนวบ่ล่ะบัดทีนี้ ฮะ คือป้า ได้บ่ติ ได้แต่ว่า ได้แต่บ่มีให้เพิ่นจักเทื่อนะครับ พี่น้อง แต่ว่าก็ติ ป้าลาวก็สิจ่งไว้อยู่ติพี่น้อง เฮ็ดแนวก็ได้ เก็บก่อน
เอาเครื่องพันขายเครื่องปักนั่นล่ะ
เบิ่งเอาโลดครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอา มันอลังการอีหลีนะครับ เต็มกระเป๋าแล้ว อย่าไปกินนะครับ มื้อนี้กู้มัน นี่ บักถั่วพุ่มพันธุ์ขาวกรอบนะครับ เนื้อแน่นนะครับ หักปั๊วโลดแหละพี่น้องเอ้ย หักดังเปาะโลดแหละพี่น้อง พุ้นเห็นบ่ เฮาหักคราวเดียว เนี่ยหมู่เนี่ยป้า นี่ติ หมู่นี่คือตากแดดได้ไปนี่
บ่
นี่พี่น้อง กว่ามันสิแก่นะครับ มันก็โดนเติบเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
นี่ไว้เมล็ดพันธุ์
คือจ่งเมล็ดพันธุ์ไปพร้อม เก็บขายไปนำ ปาดโธ่ เข้าท่าเว้ย
พุ่มหนึ่งได้ 10 กำแล้วนะ ได้กำ
พุ่มเดียวอะ พุ่มเดียวได้พอกำบ่
ได้กำกว่านะ
เนี่ย
อันก็กำกว่านี่
เนี่ย บักถั่วขาดตลาดพร้อมแม่นติช่วงนี้
จ้ะ
แม่นบ่ เขา มันเป็นโรคติ คือจั่งใด
มันหลาย มันจั่งใดมันขาดตลาด
บักถั่วขาดตลาด เก็บไปพร้อม มัดไปพร้อมนะครับเด้อ
มันสิเป็นบักถั่วเป็นเพลี้ย มันบ่ทนเพลี้ยนะ
แม่นอยู่ดอก
ขาดตลาดมันนั่น
บักถั่วเป็นเพลี้ย คนก็ขี้คร้านเฮ็ดโลดเด้ เอาแถวพุ้นก็มีตัวป้า ทางพุ้นนั่นบ่ แถวหนึ่งอะนะ
แถวหนึ่ง
หมู่ปลูกใหม่ก็มี
บักแตง
มีอีก
ปลูกใหม่อีกสามร่อง
บักแตงตกขี้นรกแล้ว บักถั่วก็แฮงงามคัก
บักถั่วปลูกพร้อมกัน แต่ว่าบักแตงตายแล้ว
บักแตงตาย แต่บักถั่วนี่ทนฮอดแล้ง
ทนแล้ง
ทนฮอดฝน ปาดติโต แฮงถืกฝนแฮงงามบัดนี้แหม โอ้ย แฮงถืกฝนแฮงงามนะครับเด้อ บักถั่วพันธุ์อันแนวนี่ โคตรโคตรดกอีหลีครับ อันรุ่นน้อยที่ผมถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ตอนนั้นที่มันน้อยๆนะครับนี่ ตอนนั้นเฮาถ่ายอันพี่น้องเฮาเบิ่งแปลงนั้นแม่นบ่ แต่ว่าแปลงนั้นก็ยังออกดอกอยู่ครับ ออกดอกอยู่เด้ ดอกสีม่วงๆเต็มอยู่นะครับนั่น
เมื่อวานเก็บหน่วย มื้อก่อนเก็บหน่วยไปถุงสองถุงปุ๋ยตอน
มันยังออกดอกให้เฮาอยู่นะครับ แล้วแปลงที่เฮา มันบ่ทันได้วายเด้ แต่ว่ามันออกดอก ถ้าเฮาแต่งหรือว่าทำสาวมันก็ได้คือกันนะครับ รุ่นที่แล้วนะครับนี่ มาเบิ่งรุ่นนี้นะครับ บ่ทันได้กล้าไถ เพราะว่ายังออกดอกนะครับ ฟังทางนั้น
แต่เขาก็เก็บไปฮอด 3 4 5 โมงนี่
โอ้ย มันก็พุ้นแล้ว ไปส่งยามแลงเอาติ
ไปส่งตอนเที่ยงเอา
ไปส่งตอนเที่ยงเอา เก็บมั่วบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เก็บบักถั่วเฮาต้องเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ล้มอยู่ก็มีบัดนี้เบิ่ง ดกหลาย มื้อนี้ไปหยังอีกป้า เก็บบักถั่วแล้ว
ฮะ
พักผ่อนเด้
มาใส่ปุ๋ยบักถั่วอีก
ครับ อันไปมายงบักถั่ว ถ้ามันได้ขึ้นเหียดฝนแล้วบักงามเลยเด้บัดนี้ ถ้าเหียดฝนแล้ว อยู่นาแฮ่งงามคักเด้ เจ้าไปเห็นจักเทื่อไป แปลงนั่นนะ
มันเป็นเพลี้ยบ่
บ่ งามคือหยังนี่ บ้าใบอันนั้น บ่บ้าหน่วย
อ๋อ มันทันเห็นได้
มันทันได้ออก มันทันได้ออกก็คือดอก
เออ มันเพิ่งสิช่วยแค่เดือนเดียว
งามกว่านี้อีกเด้ อันนั้นนะ
มันตัวเดือนเดียว 2 เดือน เหมือนมันก็ได้เก็บหน่วยได้ มันก็ออกหมากออกผล อันนี้ก็จักเดือนแล้วนี่ 2 เดือนกว่าแล้วนี่
กำลังออกหมาก ที่เราก็เก็บไปเป็นเดือนนะครับเด้อ นี่ <coughs> สุดยอดมากนะครับ
เก็บออกมื้อนี้ก็สิเป็นดอกอีก ต่ออีกตัวนี้
ต่อดอกอีก แม่นบ่นี่ติ มันสิกำลังต่อดอกอีกนี่ มื้อใดเก็บปุ๊บ มันสิต่อดอกให้เฮานะครับพี่น้องเด้อ
ต่อดอกนี่ เก็บออกปั๊บ มันสิเป็นหน่วยอีกปั๊บ
เนี่ย
อันนี้นะ
ต่อดอกทันที กรอบนะครับ กรอบ บ่ขายตามหมู่บ้านแหมเอ้ย เล่นตัวคัก งึดหลายว่ะ ให้เขาได้กินนำแหน่ นำบ้านแหม เอาไปขายให้แต่แม่ค้าในตลาดเลย มันส่งมาเองเด้ มันบ่พอ 3 เมตรแล้วนี่ ไปขายนำหมู่บ้านในนะ มันงามเนาะ มันกรอบเนาะ
ส่งตลาดเขาก็ไปวางกลับปั๊บ
วางทีเดียวกลับบ้านไวโลด บ่ต้องแล่นขายอันเด้อ 30 บาทก็เอาละ มันดกอยู่แล้วเนาะ เก็บคราวเดียวก็ได้ 30 บาทแล้วไง 30 บาทก็พอลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ คราวเดียว เราได้มื้อวานได้ 900 พุ้นนะครับ 30 โล มื้อนี้สิเอา 50 โลนะครับ ได้ 1,500 พุ้นต้น 5 35 ลักบักถั่วแม่ใหญ่สายฝนไปแจกผู้เฒ่าก่อนพี่น้อง เอาไปเทศไปถอนมันนะครับ พอได้ตำมื้อนี้นะครับพี่น้องเด้อ นะครับ แดดก็เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องเด้อ นี่มื้อนี้ก็มาเก็บบรรยากาศนะครับ ป้าสายฝนเราเก็บบักถั่วนะครับ ขาย เก็บทุกมื้อนะครับ เพราะมันได้ออกแล้ว เก็บทุกมื้อนะครับ เก็บทุกมื้อเลยล่ะ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเด้อครับเด้อ การปลูกบักถั่ว บ่ว่าเฮาเฮ็ดรุ่นเดียวนะครับ รุ่นต่อไปเฮาบ่มีขายเด้อครับ เฮาสิปลูกวนนะครับ วนเป็น เขาเอิ้นวนนะครับ วนซ้นกันซ้นกันนะครับ เฮ็ดจักสามสี่รุ่นพอดีนะครับนี่ ป้าสายฝนลาวก็เฮ็ดวนจั่งซี้แหละครับ รุ่นน้อยลาวก็มีอีกนะครับ หลายแถวเติบนะครับ ที่มองเห็นนะครับพุ้นเด้อ ฝั่งทางพุ้นมื้อนี้ลาวก็สิมานะครับ บำรุงนะครับ เสียหญ้าเสียยูนะครับ แต่งโคนต้นบักถั่วพุ้มนะครับ เพราะว่าบักถั่วพุ้ม พุ้มหนึ่งมันก็ให้ผลผลิตเฮาสูงอยู่นะครับ ถืกกอละ บ่แม่นถืกกอละ 100 พุ้นติป้า ต่อรุ่นหรือหลายกว่านั้น กอหนึ่ง
หลายกว่านั้นแหละ
หลายกว่านั้นนะครับ ต่อพุ้มเลยนะครับนี่
อันนั้นสี่ร่องมันก็ตกเท่าใด แต่ขายไปถึงเมล็ดถึงหยังก็ตก
ครับ
40,000
พุ้นน่ะ 40,000 กว่าบาทนะครับ เบิ่ง
ถึงขาย
เฉพาะแม่น เบิ่งเปียงเอาพี่น้อง เบิ่งเอาโลด พุ้มหนึ่งน่ะ มันบ่ได้ว่าเป็นร้อยนะครับ มันหลายกว่า 100 บาทนะครับ ต่อพุ้มนะครับเด้อนี่ เพราะว่ามันออกให้เฮาเรื่อยๆแล้ว พุ้มหนึ่งเฮาจะได้มัดหนึ่งนะครับ เกือบโลนะครับ ต่อพุ้มเลยนะครับ หรือว่ามากกว่าโลนะครับ ต่อพุ้ม ต่อมื้อที่เฮาเก็บนะครับ สมมุติว่าเฮาเก็บสามเทื่อ พุ้มหนึ่งเฮาก็ได้ 90 บาทนะครับ แต่สมมุติว่าเฮาเก็บสี่เทื่อหรือห้าเทื่อนะครับ มันก็ได้หลายกว่า 100 ต่อพุ้มอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้มันจักพุ้มบุนี่ มันหลายร้อยพุ้มนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เฮาตีเป็นพุ้มไปเลยนะครับนี่ เฮาตีเป็นพุ้มปั๊บ เฮาสิรู้เลยว่าเฮาสิได้เก็บได้เท่าใดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็ต้องรักษาให้ได้เด้อครับเด้อ บักถั่วพุ้ม มันบ่ได้เฮ็ดยากครับพี่น้อง บักถั่วพุ้ม บ่ได้เฮ็ดยาก ว่าแต่มีน้ำนะครับ บางหันแล้งคักๆ มันก็ยังบ่ตายนะครับ พอมาถืกฝนปุ๊บนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ แต่ถ้าเฮามีน้ำ ระบบน้ำดีนะครับ มันก็โอเคนะครับนี่ ปลูกได้ทุกยามนะครับ บางหันเราก็ปลูกหน้าแล้งนะครับ ซึ่งฝนก็บ่มีนะครับ ฝนก็มีแต่ประปรายนะครับ มันก็ยังเก็บได้คือเก่านะครับ ได้เก็บพร้อมนะครับ อันนี้เป็นฝนทับอยู่อาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับ ฝนบ่แม่นค่อยๆนะครับ ฝนโคตรแฮงนะครับ น้ำไหลหลากเลยล่ะ น้ำป่าไหลหลากนะครับ หลายขาดหลายหม่อง แต่ว่าบักถั่วพุ้มเฮาก็ยังยืนคงที่ได้ เพราะว่าบักถั่วพุ้มเฮาได้ลงรากแล้วนะครับ เฮาดึงนะครับ บักจั่งใดมันก็ขาด แทบสิบ่ขาดเลยนะครับ รากมันได้แล่นไกลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็รากมันก็เลยเหนียวนะครับ น้ำมาเท่าใดมันก็บ่ไปนะครับนี่ บักถั่วพุ้ม พี่น้องปลูกแล้วลองทดลองดึงเบิ่งนะครับเด้อ บักถั่วพุ้มเฮานี่ มันสิฮากมันสิไปบักไกลนะครับเนี่ย การดูดกินอาหารมันถึงทนแล้งทนฝนได้นะครับนี่ แล้งมามันก็บ่เป็นหยัง เพราะรากเขาไปไกลนะครับ บักถั่วพุ้ม พี่น้องลองศึกษาเบิ่งเด้อครับเด้อ แล้วเหง้ามันนะครับ ใหญ่เติบนะครับ บักถั่วพุ้มเฮา เนี่ย พุ้มหนึ่งนะครับ เก็บได้เป็น 100 บาทนะครับ เนี่ย ต่อรุ่นนะครับ เนี่ย ต่อครั้งที่เฮาปลูกนะครับ 100 กว่าบาทขึ้นอยู่แล้ว ต่อหุ่นนะครับ แล้วเฮาลองปลูกจัก 200 พุ้มเบิ่งพี่น้อง หรือว่า 300 เบิ่งพุ้ม มันสิเป็นเงินจักบาทนะครับ พี่น้องคิดเบิ่ง เอาสิตีไป ไอ้โลละ 20 บาทนี่พี่น้องเด้อ นี่ตีไปโลด เอาแค่ว่าถูกที่สุดนะครับ โลละ 20 บาท มันก็ได้เงินอยู่นะครับเด้อ ได้พอได้ใช้อยู่นะครับ พอให้หลานไปโรงเรียนอยู่นะครับเนี่ย หรือว่าเอาไว้ใช้จ่ายต่างๆ ในส่วนต่างๆ ได้พร้อมนะครับ แซมกับพืชผักต่างๆ ที่เฮาปลูกผสมผสานกันนะครับ อันนี้ของป้าสายฝนลาวก็มีบักถั่วพุ้มนะครับ อย่างอื่นก็บ่หลายส่ำบักถั่วพุ้มนะครับ เพราะว่าเราเน้นบักถั่วพุ้มเป็นหลักนะครับ ส่วนเมล็ดพันธุ์ก็เดี๋ยวสิบอกให้เพิ่นนะครับ เก็บไว้อยู่นะครับ เก็บไว้ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังบ้าขายใน ขายหน่วยอยู่นะครับ เดี๋ยวให้เราขายไปนะครับ ในมันก็พอมีอยู่ติเนาะป้าเนาะ แม่นบ่ มีอยู่ แต่ว่าก็ต้องรอนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ แต่ว่ารอโดนรอช้าขึ้นอยู่กับบักถั่วพุ้มมันสิแก่ หรือว่าแล้วก็เฮากว่าเฮาจะไปตากแดดนะครับเด้อ เนี่ยพี่น้อง สั่งกันก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องรอคิวตามคิวนะครับ เพราะว่านี่บักถั่วพุ้มหมู่นี่จากสามฝักที่ผมเก็บเมล็ดพันธุ์มาไว้จนได้แจกพี่แจกน้องนะครับ ไปหลายๆ จังหวัดแล้วนะครับผม ก็นะครับ เป็นพันธุ์พื้นบ้าน อยากให้พี่น้องอนุรักษ์ซอยกันนะครับ อนุรักษ์ไว้นะครับ เพราะว่ามันหาซื้อในท้องตลาดบ่มีแล้วครับ ส่วนมากเขาก็ไปซื้อแต่พวกที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดมาขายนะครับ เก็บเมล็ดพันธุ์ก็บ่ได้นะครับ สิปลูกรุ่นต่อไปก็ต้องไปซื้อใหม่นะครับ แต่ว่าอันนี้ครับ ปลูกครั้งเดียวนะครับ คือพุ่มเดียวพี่น้องเบิ่ง พุ่มเดียวสามารถขยายพันธุ์ได้บักหลายเลยนะครับนี่ ถ้ามันเกิดแค่พุ่มเดียวนะครับ แต่ถ้าพี่น้อง 100 พุ่ม พี่น้องสิเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ส่ำใด เป็นถุงปุ๋ยแท้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันปลูกรุ่นต่อรุ่น ปลูกได้เป็น 100 ปีนะครับ เพราะว่ามันขยายแนวได้ตลอดนะครับ ซึ่งบ่มีว่าสิดับแนวนะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นต่อรุ่น แต่ว่าถ้าพี่น้องบ่รักษาพันธุ์ไว้ พี่น้องก็สิได้เห็นแต่รูปมัน แล้วก็เมล็ดพันธุ์ก็สิหายไป พี่น้องก็สิได้สืบเท้าต่อว่ามีอีกมา มีบ่ เสียดายพันธุ์มันจั่งซี้นะครับ แต่ว่าให้พี่น้องอนุรักษ์พันธุ์มันไว้นะครับ เพื่อไปปลูกนะครับ กินปลูกขายนะครับ ปลูกจำหน่าย ปลูกให้ลูกให้หลานเฮานะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ